คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าชีวิตเราต้องเปลี่ยน แต่แค่คิดจะเริ่มก็เหนื่อยแล้ว เราอยากอ่านหนังสือ แต่ยังเลื่อนโทรศัพท์ เราอยากเริ่มวิ่ง แต่เรายังนอนกลิ้งอยู่บนเตียง บางที ปัญหาอาจจะไม่ใช่คุณไม่ตั้งใจ แต่คุณแค่เริ่มจากสิ่งที่มันใหญ่เกินไป เจมส์ เคลียร์ได้กล่าวว่า เราควรเริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุด เล็กจนคุณไม่สามารถปฏิเสธได้ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนตั้งแต่ตรงนั้น เราถูกสอนให้ตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ เช่น ต้องอ่านหนังสือให้ได้วันละสามสิบหน้า ต้องวิ่งให้ได้วันละห้ากิโลเมตร ต้องเข้านอนก่อนสี่ทุ่มทุกคืน แต่พอเราทำไม่ได้ เรากลับรู้สึกแย่ แล้วทำให้เราเลิกทำสิ่งเหล่านั้นไปเลย ถูกต้องไหมคะ เจมส์ เคลียร์ได้กล่าวว่า เรามักจะพยายามมากเกินไปในตอนเริ่มต้น แต่กลับไม่มีพลังเหลือพอสำหรับการทำให้ต่อเนื่อง สิ่งที่คุณต้องเปลี่ยนอาจจะไม่ใช่เป้าหมายหรอกค่ะ แต่อาจเป็นขนาดของการเริ่มต้น กฎสองนาทีของเจมส์ เคลียร์กล่าวว่า นิสัยใหม่ควรใช้เวลาเริ่มต้นไม่เกินสองนาที ถ้าคุณอยากจะอ่านหนังสือ ก็แค่เปิดหน้าแรก ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย ก็แค่ใส่รองเท้าแล้วเดินออกจากบ้าน หรือถ้าคุณอยากมีสมาธิ ก็นั่งหายใจเพียงสองนาทีเท่านั้น เพราะอะไรน่ะล่ะคะ เพราะเรากำลังข้ามกำแพงของการไม่เริ่มยังไงล่ะคะ คุณไม่ได้พยายามเป็นคนที่มีวินัย คุณแค่ต้องเริ่มใหม่ให้บ่อยพอ ให้มากพอที่สมองจะเชื่อว่า ฉันคือคนแบบนั้นจริงๆ ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งเล็กๆนั้น คุณกำลังโหวตให้ตัวตนใหม่ของคุณ คนที่อ่านหนังสือวันละหนึ่งหน้าอาจจะเป็นนักอ่าน คนที่เขียนหนังสือได้สามบรรทัดต่อวัน อาจจะเป็นนักเขียนก็ได้นะคะ ส่วนคนที่จัดโต๊ะทำงานได้ทุกวัน ก็เป็นคนที่ใส่ใจในชีวิตของตัวเอง เห็นไหมล่ะคะ ไม่ต้องรอให้ประสบความสำเร็จเลย แค่ทำสิ่งเล็กๆให้บ่อยพอ ตัวตนใหม่ของคุณก็จะชัดเจนขึ้นค่ะ เพราะชีวิตไม่ได้เปลี่ยนจากสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในครั้งเดียว แต่มันเปลี่ยนจากครั้งเล็กๆที่คุณทำซ้ำๆ คุณไม่ต้องเริ่มให้สมบูรณ์ แต่แค่เริ่มให้ง่ายพอที่คุณจะเริ่มใหม่ได้ทุกวันนะคะ ถ้าแค่เริ่มต้นก็ถือว่าคุณชนะตัวเองแล้วนะคะ เพราะคนที่เริ่มทำซ้ำได้คือคนที่เปลี่ยนตัวเองได้จริง วันนี้คุณยังไม่ต้องตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ขอแค่เลือกหนึ่งสิ่งที่เล็กที่สุดที่คุณจะทำในวันนี้ ที่ง่ายที่สั้น แต่ทำให้คุณเข้าใกล้ตัวตนที่คุณอยากจะเป็น แล้วลงมือตอนนี้เลยค่ะ คำถามของ Wake Up You ก็คือ วันนี้ นิสัยเล็กแค่ไหน ที่คุณจะยอมเริ่มตอนนี้เลย โดยไม่รอให้สมบูรณ์ และเจอกันตอนหน้านะคะ กับพลังของระบบที่จะเปลี่ยนคุณให้ยั่งยืนไปพร้อมกันค่ะ ขอบคุณที่ฟัง Wake Up You นะคะ